สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆนะคะจาก MacBook ค่ะ โดยใช้โปรแกรม iMovie นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็กดโปรแกรม iMovie ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เรานะคะก็จะมาอัปโหลดวิดีโอที่เราต้องการตัดต่อนะคะ ลงในโปรแกรมโดยการกดคำว่าไฟล์ แล้วก็ Import แล้วก็ Movie ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกวิดีโอที่เราต้องการเลยนะคะ แต่ในขั้นนี้เนี่ยก็คือเราได้วิดีโอที่เราต้องการอัปโหลดไว้เรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าได้วิดีโอเสร็จก็กด Import เลยค่ะ แต่ตอนนี้เราได้แล้วเราก็จะกลับมาดูตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะดูวิดีโอที่ได้มานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะกรอบความคิดในการวิจัยนะคะ จะแบ่งออกเป็น
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการตรงส่วนนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะทำการตัดออกโดยการลากเมาส์ไว้ตรงที่ตรงนี้นะ
ค่ะกรอบความคิดในการ
ตรงนี้ไม่เอาก็กด delete ได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้
ค่ะกรอบความคิดในการวิจัยนะคะ จะแบ่งออกเป็นตัวแปรอิสระนะคะ ได้แก่ปัจจัยประชากรรายได้อาชีพค่ะ ส่วนปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดนะคะ ก็จะมีสินค้าช่องทางการจัดจำหน่ายนะ
เราก็จะรู้สึกว่าจะถึงตรงนี้นะคะที่ไม่ต้องการ
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่
ต่อเลยนะ
จนถึง
ต่อเลยนะ
ขยับไปอีกนิดนึงขวาห้าสี่สามสอง
ค่ะสมมติฐานข้อที่
ก็ต้องจนถึงตรงนี้นะคะ เราก็มาเช็ค แล้วก็มาลบ
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่
ห้าสี่สาม
จนถึงตรงนี้เช็คก่อน
สี่สามสอง
ค่ะสมมติฐานข้อที่หนึ่งนะคะคือปัจจัยประชากรศาสตร์ที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเลือกซื้อเสื้อผ้า
แล้วก็ตรงนี้ไม่เอาก็ลบไปเลยค่ะ แล้วก็มาเช็ค แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะที่ต้องตัดทิ้ง เราก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ ก็คือกด delete ได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเราต้องการที่จะแทรกตัวอักษรนะคะ เราก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัว T ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเอาเลยค่ะว่าจะแทรกไปตรงไหน ในขั้นตอนนี้นะคะ พอเราได้วิดีโอที่สมบูรณ์แล้ว เราก็จะมาเลือกวิดีโอทั้งหมดนะคะ เลือกวิดีโอทั้งหมดที่เราต้องการ แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะก็จะได้วิดีโอที่เราต้องการแล้ว
ค่ะสมมติฐาน
แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะใส่ตัวอักษรนะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะตัว T แล้วก็เลือกตัวอักษรที่ต้องการนะคะ สมมติว่าเป็นตัวนี้แล้วกัน เราก็ลากขึ้นมาเลยค่ะ ลากขึ้นมาข้างบนว่าเราต้องการเอาตัวอักษรไว้ตรงไหนนะคะ อันนี้ที่เลือกก็คือเป็นข้างหน้าเลย พิมพ์เป็นชื่อของนักศึกษาแล้วกันนะคะ นางสาว ปานิสรา ชุติการจนะเดชากุล อันนี้แมวก็ลบออกได้เลย ลองเล่นดูก่อนนะคะ
กรอบความคิดในการวิจัยนะคะ จะแบ่งออกเป็นตัวแปรอิสระนะคะได้แก่
โอเค นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเลือก เลือกระดับเวลานะคะ ว่าต้องการให้เป็นกี่นาที อันนี้ ในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกว่าเราจะให้ตัวอักษรเนี่ยอยู่ตรงวิดีโอกี่นาทีนะคะ อันนี้ที่เลือกไว้ก็คือ สี่ นาที แต่เราจะปรับให้เป็น สิบ วินาทีนะคะ แล้วก็กดดอนค่ะ นี่นะคะ ก็เป็น สิบ วินาทีแล้ว
รายได้อาชีพค่ะ ส่วนปัจจัยส่วน
แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ในการเปลี่ยนภาพทีละภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เป็น เอฟเฟกต์อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน เราก็ลากขึ้นมาไว้ข้างบนได้เลยนะคะ อ่า ลองดู สามารถปรับเวลาได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นหนึ่งวินาทีแล้วกันค่ะ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาคำนี้ขึ้นไปก่อนค่ะ เมื่อเราทำวิดีโอตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ export ไฟล์นะคะ โดยไปที่แชร์ค่ะ แล้วก็ export movie นะคะ แล้วก็ในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะสามารถเลือกระดับความละเอียดได้เลยนะคะ แต่ในขั้นนี้เราจะขอเลือกเป็น mobile นะคะ เพื่อความรวดเร็วในการอัปโหลด แล้วก็เลือกไฟล์ได้เลยค่ะ ว่าจะไว้ตรงไหน ไว้ตรง desktop เลยแล้วกันนะคะ ชื่อ new project ว่า test แล้วกัน ค่ะ แล้วนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปดูได้ที่หน้าเดสก์ท็อป นี่นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ